กับสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของนาบนค่ะนาบนเพิ่นฝันยังเว้นเนาะค่ะ ฝันว่า ผีส่วนกินเหล้าค่ะ เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วมาส่วนนาบนกินเหล้าเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้บังน้อยมาค่ะ เพิ่นก็หันสลากมาหานาบนค่ะ สี่สิบตัวแดงจึงคืงเนาะค่ะ เพิ่นเบิดแล้วเพิ่นก็ไปซื้อมาอีกค่ะ บังใหญ่เพิ่นก็หันสลากมาหานาบนอีกค่ะม้วนอื่นเพิ่นบ่ให้เห็นเนาะค่ะ ให้เห็นแค่สลากค่ะ ก็เห็นอีกสี่สิบตัวแดงจึงคืงค่ะ เรื่องราวความฝันของนาบนเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดก็ไปฟังเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของนาบนค่ะ
ค่ะกับสวัสดีค่ะนาบนค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะนาบนค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับนาบนค่ะนาบนนี่เพิ่นฝันเพิ่นสิฝันจังไดก็ให้นาบนนี่เล่าความฝันให้ฟังค่ะนาบนฝันจังไดค่ะ
อืม มาเอาเลข โอ้ยนอนมึงเว้นนี่ ฝันว่าพญากีมา มากวกแอวนอนอยู่นี่กูขามไม่ได้ตาม
พ่อใหญ่กี
ป้าป้าป้าน้อยน้อยไปกินเหล้าเพิ่นว่า
เพิ่นส่วน
เออเสือบ่นุ่งเด้
อ๋อ
นุ่งแต่กางเกงขาสั้นมา
ค่ะ
ดำปีๆอยู่
พ่อใหญ่กีเพิ่นเสียชีวิตหรือยังค่ะ
เสียแล้ว
เพิ่นเสียชีวิตแล้วเนาะ
เพิ่นว่าไปกินเหล้าเพิ่นว่าโอ้ยข้อยบ่มีเงินเฮ้ยน้ำอ้ายบ่อึดเงินเพิ่นว่า
โอ้
เงินอ้ายหลายแฮงเพิ่นว่า
ค่ะ
เขาก็จังเขาว่าอั่นจะตายโอ้ยกูบ่สิทันตายว่ะกูกินเหล้าบ่ทันอิ่มเพิ่นว่า
เพิ่น โอ
โอ้้
ยค่ะ
ในความในในความฝันนั่นนะบนกะ กะถามว่า คือจังเขาว่าเจ้าตาย
เออคือจังจะตายโอ้ยกูบ่ทันตายเลยกูกินเหล้าบ่ทันอิ่มเพิ่นว่า
อืม
ในความฝันนี่ความรู้สึกของนะบนนี่ว่าเราพันตายแม่นบ่
ก็เลยถามนี่แหล้วแล้ว
สังสังกดจนถาม
อืมจะถามว่าจะตายแล้วบ่คือจังว่าเขาว่าจะตาย โอ้ยกูบ่สิทันตายกูกินเหล้าบ่ทันอิ่มเพิ่นว่า
อืม
โอ้ยจะกินหลายเหล้ามันสิไปตับแข็งตายโอ้ยตายซะแม่นแต่กูกินเหล้าอิ่มเพิ่นว่า
ค่ะ อืม
ค่ะ
เพิ่นก็เอาใส่แอวพร้อมเลยกวดอืมกวดกวดน้อยนั่นล่ะ
ค่ะ
พกใส่แอวมาพร้อม
อืมพวกแกว่าเพิ่นก็ตั้งปอกลง ก็เลยลุกขึ้น มีเหล้าเพิ่นน่ะไปกำคอมันไว้
อ๋อ
เพิ่นหันทางตัวเลขมันมาเห็นแต่เลขสี่สิบ
ค่ะ โอ้เลขสี่ศูนย์
อันเหล้านั่นเหล้าสี่สิบ
ค่ะ
อันสลากมันน่ะเห็น
เพิ่นหันมาใส่หน้าน่ะบนเลย
เออหันมาใส่จังซี่กำคอไว้
ค่ะ
เมื่ออื่นบ่เห็นเห็นแต่อันสลากมัน สี่สิบ
เป็นสีใดน่ะบุญ
สีแดง
แดงจึ่งครึ่งเลย
อืม
อ๋อ
สี่สิบ
บัดนี้เพิ่นมากับไผน่ะบุญ
มาผู้เดียว
เพิ่นมาคนเดียวเพิ่น
อืม
เพิ่นย่างมาแต่ทางไหน
คือจังย่างย่างมาทางปลายอ่าง
ลัดป่ามาเลยบ่
อืม
อ๋อค่ะ
ก็แพงกินกินแล้วอิ่มพะคือจังสิมาเมาบัดหนึ่งเพิ่นว่าป่ะ ไปซื้ออีกเพิ่นว่ามันเบิดเพิ่นว่า
แต่ว่าน่ะบุญได้กินนำเพิ่นบ่
กิน
กินนำกัน
กินกินจน
อืออือ
ทั้งสอง
เมา
เออกินจนปวดหัวจนวิ่งนั่นล่ะ
อ๋อในความฝันก็วิ่งเลย
วิ่ง ฮ้วย มันสิเมาแรงเดะข้อยยังบ่ค่อยได้กินเหล้าเอ้ยบ่เมาดอกเมากูสิมาส่งดอกเพิ่นว่า
อ๋อ
โอ
คือจั่งย่าง้ลัดไปพู้นเลยบัดนี้ไปคือจั่งไปทางเรือนเสี่ยเล็กพู้น
ค่ะ
ไปฮอดบัดเขาเปิดเพลงก็พากันฟ้อนอยู่ในป่ายางบ้านนี้
สองคน
สองคนเออ
โอ้ ฟ้อนทั้งสอง
เออฟ้อนเมาอีหล่ะ
เมากันสองคน
อืม อืมเมาสองคน
บ้านนี้อยู่บ้านเขาเขาเปิดเพลงได้
อืมนี่
ได้ยินฮอดนะบน
เออได้ยินคือจั่งอยู่ในป่ายางนั่นแหละได้ยินพากันเต้นบาดนี้ฟ้อน
โอ้ ฟ้อนทั้ง
<laughs> เอ้าอันม่วนม่วนน้อยเฮาม่วนเพิ่นว่าเขาเปิดเพลงให้เราฟังเพิ่นว่า
สองคน เพิ่นว่าบ่
อืมเอาแต่เพลงสองเพลงจั่งไปกินเหล้ากินเหล้าต่อเพิ่นว่า
อ๋อ
ก็พากันย่างไปอีกเหมือนกลับมามาหม้องเก่าเนาะเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
เพิ่นชวนไปไปไสย่างไปไสอีก
เพิ่นเพิ่นอั่นคือจั่งสิไปฮอดเรือนเพิ่นเพิ่นบ่เข้าเรือนเพิ่นเดะ
ค่ะ
เรือนหลังนี้เพิ่นบ่เข้าเห็นอยู่เรือนเพิ่นเห็นแต่
เพิ่นเพิ่นกายมาเลยบ่เรือน
บ่เพิ่นข้ามเพิ่นอ้อมไปจั่งซี้เพิ่นบ่เข้าเรือน
โอ้บ่ไปเรือนเพิ่น
อืมบ่เข้า
อืม
เพิ่นอ้อมเฮือนเพิ่น
อ้อมไปทางหลังพู้นอันมึงท่ากูอยู่นี่ก็ได้ถ้ามึงเมาแรงเพิ่นว่าก็เลยนั่งพันยาเพิ่นไปย่างลัดป่าไปคราวนึงก็ถือเหล้ามาอีก
เพิ่นไปซื้อ ปรากฏว่าเพิ่นไปซื้ออีกบ่น้าบน
อืม อืมไปซื้อแล้วสะโพกมาคือเก่านี่เหล้าเพิ่นว่าบัดขวดใหญ่เดะเหล้าขวดใหญ่
เป็นกวดใหญ่บัด
อืมเป็นขวดใหญ่แล้วก็สีแดงคือเก่า
อ๋อ แนมเบิ่งก็เป็นตัวเก่าบ่เดะ
ตัวเก่าสี่ศูนย์ตัวเก่า
ก็เป็นสีแดงคือเก่า
อืมสีแดงคือเก่าโอ้ยเบิดนี่ก็ตายแล้วโอ้ยบ่ตายแล้วกูจะเอามึงมาส่งดอกก็พากันย่างกลับมาฮอดคือจั่งฮอดป่ายางนี่ล่ะที่เขามาป่ายาง
อ๋อ
ค่ะ
เขาเปิดเพลงฟ้อนต่ออีก
ฟ้อนอีก
อือฟ้อนอีกอ้าว
กินอยู่กลางป่ายาง
อืมนั่งอยู่คือจั่งนั่งอยู่ข้างทาง
เป็นเป็นป่ายางเจ้าของบ่นะบน
บ่คือจั่งป่าสนป่ายางตัวนี้ป่ายางพ่อใหญ่จันกา
อ๋อ
เห็นอยู่ในทางเลี้ยวจิปิ้งเข้าไปแต่ว่าบ่เห็นเรือนเพิ่นดอกเป็นดำดำ
เปะ เรือน
เฮือนเฮือนคนตายนั่นบ่
บ่เรือนพ่อใหญ่จันการเป็นดำดำเห็นแต่เห็นแต่ทางเข้า
อ๋อเป็นสีดำดำ อืม
ก็พากันนั่งอยู่เอิ้นข้างทางทางแยกฟ้อนติล่ะบัดพากันกินเหล้าฟ้อน
ค่ะ ม่วนแหน่เนาะ
เออม่วนกูกอกมึงกอกกูกอกมึงกอกอ้าวแล้วว่ะ
แต่ว่าเพิ่นเสียชีวิตนั่น หน้าตาเพิ่นนี่เป็นจั่งใด เป็นคือผีบ่
คือเก่าดำปี๋ๆคือเก่าหน้าดำ
เป็นหน้าดำ
หน้าดำ
อืมหน้าดำดำเพิ่นก็เลยว่าเฮ้ยเมื่อยแล้วเพิ่นว่าไปหาไปหากินน้ำกินแต่เหล้าหลายมันก็เมื่อยเพิ่นว่าจักสูบยาก็บ่จักสูบยาเพิ่นว่าหัวหัวยาเขากูบ่ได้มานะกูพันมาก็สูบบ่ได้เอาไปเรือนก็พาพากันย่างบัดเพิ่นก็เอาเปิดเหล้าใส่พกเพิ่นคือจั่งสิมาฮอดกอไผ่กอนี่แหละ
ดำ อืม อ๋อ ค่ะ แปลว่าน้าบนนี่เล่นกับผี กินเหล้ากับผีเนาะ
อืม
ฟ้อนกับผีอีก
อืมคือจั่งสิมาฮอดกอไผ่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าโอ๊ยกูปวดท้ายเพิ่นว่าเพิ่นก็กำเหล้ามาเพิ่นก็ยกขึ้นก็เห็นแต่สลากมันคือเก่า
คือเก่า
ตินตินตินสลาก
ปีนมาแต่ทางเก่า
แต่ว่าม้วนเป็นขวดเป็นหยังนั่น
เพิ่นหันไปทางเพิ่นหันออกไป
หันออก
หันหนี
หันหนี
เอาแต่สลากสีแดงแดงตัวเลขแดงแดงอวยเข้ามา
อืม อืม อืมเพิ่นเพิ่นก็เลยว่า อั่นมึงสิกินท่ากูอยู่บ่ไปถ่ายกันคราวหนึ่งเพิ่นว่าบ่บ่ข้อยเมาแรงแล้วว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
อั่นเพิ่นคือจั่งเพิ่นตั้งไว้นี่ล่ะเพิ่นย่างไปบัดปั๊บ ก็เลยปวดเหี่ยว หันหน้าออกไปจากเพิ่นเหี่ยวไปเหี่ยวทางกกยางบัดหันกลับมาบ่เห็นซ้ำกลัวเราก็บ่เห็น
อ๋อ
คนก็บ่เห็นเอิ้นหาก็บ่เห็น
แต่ว่าเพิ่นเป็นผีเพิ่นก็หายหนี
หายเลย
อืมสะเดิดขึ้นเลยว่าอันกลางเว็นโอ้ยตายว่ะ
อื มค่ะ
ค่ะค่ะ
ผี ผีตะกี้มาอำบ่นี่ว่ะ
ค่ะ ฝันคักฝันแน่เนาะนะบนเนาะ
อืม ฝันจนสะเดิดเนี่ยว่ะ
ค่ะ ฝันว่าได้กินเหล้ากับผีม่วนเมาฟ้อนเนาะนะบน
อืม อืมฟ้อนอยู่เนี่ยว่ะฟ้อนฟ้อนอ้อมกกยางอยู่
ตัวเลข ตัวเลขเพิ่นก็สี่ศูนย์นั่นบ่นะบน
อืมเห็นแต่สี่ศูนย์
กับมีตัวใดเพิ่มเติมบ่
บ่บ่มีอายุเพิ่นก็บ่เพิ่นตายจักปีบ่บ่กี่ปี
เลข เลขมักนะบนนี่มีบ่
ค่ะ แต่ว่าให้อยากให้นาบนนี่ไปถามเบิ่ง
ถามไผล่ะบัดนี้ <laughs> บ่มีไผรู้ดอก โอ้ยลูกสาวเพิ่นก็จักอยู่ไสแหน่
เนาะ
อืม
ค่ะ ลูกสาวก็บ่มีเนาะ
ค่ะ
แล้วแล้วตายสิว่างมันห้าห้าสิบนี่บ่บ่กี่เนาะ
ค่ะก็บ่
ก็บ่แน่
ก็บ่แน่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ประมาณห้าสิบบ่นะบน
อืมประมาณว่ามันห้าสิบแล้วเลาตาย
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของนาบนมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
อืม บ่มีแต่เลขมักเท่านั้นล่ะสามแปด
เอาสามแปดตัวเลขมากนะบนเนาะ
เลขมากก็สามแปดเนาะ
อืม
สามแปด
มีแต่เลขมักอันตัวเดียวน่ะสามแปด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสี่ศูนย์กับสามแปดเนาะ
อืม
แต่ว่าสี่ศูนย์นั่นตัวแดงจึงคืงเนาะ
เออคงเห็นในสลากเหล้าเนาะเพิ่นก็บ่ได้บอกเลขบอกหยังเดะหันแต่สลากมาซื้อยามจกออกมาแต่พกก็หันแต่สลาก
ค่ะ
กวดน้อยก็หันสลาก
อืม
กวดใหญ่ก็หันสลากมาหา
อืม ก็
ค่ะ
ได้กินอยู่เหล้า
ค่ะ ค่ะ เรื่องราวความฝันของนาบนมีหยังเพิ่มเติมบ่นาบน
บ่มีแค่นี้ล่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมเฮาเอาไปเฮ็ดไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาสรุปตัวเลขของนาบนเนาะค่ะ ตัวเลขของนาบนค่ะ เลขตีฝันค่ะ ฝันว่าผีเอาเหล้ามาให้กินเนาะค่ะ สี่ศูนย์เนาะค่ะ เลขของนาบนค่ะ เลขมักเพิ่นกะสามแปดเนาะค่ะ เลขมักของนาบนค่ะ วันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสาน กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สุกๆมันๆลำลำรวยๆเฮ่งๆปังๆกับตัวเลขของหน้าบนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ